เจ็บ
ว่าเราจะตื่นอากาศดี
มาบาน เลือกคนแล้ว เป็นลาบ ลาบเลียดลาบเลียด
ของไปมายัง เรื่องของขวด ไปไหนจะเอาอย่างนี้เห็นว่าว่าเห็น
ซื้อรถสิบบาทใช่เบิร์ด
ก็มีปลากระป๋อง
โคโค่เลยนี่
ของสาวของซองฟองจ้ะ
อ่า
ฮะ มี หอสีเหลืองก็ สีเหลืองไม่สีเหลือง
ข้าวคั่ว พริกป่น พริกป่น ไปไม่ต้องเยอะ
แค่นี้เหรอ
ดี
โอ้ไปก็
ไม่หลายเสียบหลาย
ไปเรียน ไปเรียนเออ เดี๋ยวได้ไม่ต้องออกให้เดี๋ยวมันไม่เย็น
โอ้ยลืมมายาก
จะนั่งเล่นก่อนโอ้ ครับ
พ้นบาท
อืม
พ้นบาทนี่
เดี๋ยวฉันลงมาอยู่ว่าตรงนี้คน
พ้น
โอ้ยคน
ลาบเลือด
หอม
ใส่เข้าไป นี่ใส่เข้าไป หอมห่วยห่วยอ่ะ อืมหยดอ่ะ
เป็นพอดีกันนะครับ
พี่เอก
กินได้จะซอยจุแล้วสัน
นะ ยิ้มบาน
อืม
ครับ